อ่า
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับคุณครูอาภรณ์เทพทุ่งหลวงนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์นะคะ เรื่องเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันค่ะ อ้าวบทที่หนึ่งนะคะ ผู้ผลิตนะผู้ผลิตก็คือผู้ที่มีความรับผิดชอบและผู้บริโภคที่รู้เท่าทันอ่าสิ่งที่เราต้องเรียนนะคะ ก็คือผู้ผลิตนะคะ ที่มีความรับผิดชอบนะคะ และก็ผู้บริโภคที่รู้เท่าทันอ้าวเป็นอย่างไร อ้าวเรามาดูผู้ผลิตก่อนนะคะอ้าวดูค่ะ ผู้ผลิตก็คือผู้ที่นำทรัพยากร การผลิตหรือปัจจัยการผลิตได้แก่ที่ดิน แรงงาน ทุนและการประกอบการ มาผลิตเป็นสินค้าและบริการนะคะ อ่าเพิ่มความต้องการของผู้บริโภคนะคะ นะเอาดูค่ะ ทีนี้เรามาดูบทบาทและหน้าที่ของผู้ผลิตนะคะเอามีอะไรบ้าง อ้าวก็คือนำทรัพยากรนะคะ และปัจจัยการผลิตมาผลิตเป็นสินค้าและบริการ อ้าวและก็ตัดสินใจว่าจะผลิตสินค้าและบริการอะไร ผลิตอย่างไร ผลิตเพื่อใครนะคะอ่าต้องบอกให้ได้ว่าผลิตอะไร ผลิตอย่างไร และก็ผลิตเพื่อใครนะคะ ต่อไปและก็ดำเนินการให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะ และก็มีการกระจายสินค้าจากแหล่งผลิตไปสู่ผู้บริโภคนะคะ ต่อไปผู้ผลิตที่มีคุณภาพนะคะเป็นอย่างไร อ้าวอันแรกนะคะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะคะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม และก็มีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคนะคะ และก็ต้องมีจิตสำนึกที่ดีในการผลิตสินค้าและบริการนะคะ ต่อไปมีจรรยาบรรณและรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ต่อไปมีการวางแผนก่อนเริ่มลงมือทำการผลิตนะคะ ต่อไปเรามาดูค่ะประโยชน์ของการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพนะคะมีอะไรบ้าง ก็คือผู้บริโภคได้รับสินค้าและบริการที่ดี มีประโยชน์และเหมาะสมกับเงินที่ใช้จ่ายไปนะคะ ต่อไปผู้บริโภคได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัยนะคะ ต่อไปผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในสินค้าและบริการนะ ต่อไปทรัพยากรการผลิตมีใช้ได้อย่างยั่งยืนนะคะ ต่อไปสินค้าและบริการมีการพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นอยู่เสมอ ต่อไปมาดูผู้บริโภคนะคะเป็นอย่างไร อ้าวผู้บริโภคก็คือผู้ที่ตัดสินใจ ซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆนะคะเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองเช่นซื้ออาหารรับประทานเมื่อรู้สึกหิว ซื้ออุปกรณ์การเรียนเมื่อใช้จนหมด ตัดผมเมื่อผมยาวนะคะนี่นะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะคุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดี อ้าวผู้บริโภคที่ดีเป็นอย่างไรดูค่ะ อันที่หนึ่งต้องมีการวางแผนก่อนซื้อนะคะมีการวางแผนก่อนนะ ต่อไปซื้อตามหลักการนะคะ ต่อไป สำรวจจากหลายๆแหล่งก่อนซื้ออ่าต้องดูราคาหลายๆแหล่งก่อนซื้อไม่ใช่เห็นปุ๊บซื้อปั๊บนะคะ ต่อไปไม่หลงเชื่อคำโฆษณานะคะอ่าเราอย่าเชื่อคำโฆษณาเพราะโฆษณาบางอย่างมันไม่เป็นความจริงนะคะ ต่อไปแจ้งข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะถ้าเราจะซื้อสินค้าเราไปแจ้งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อ้าวต่อไปมาดูคุณค่านะคะคุณค่าและประโยชน์ของผู้บริโภคที่รู้เท่าทัน อ่าผู้บริโภคที่รู้เท่าทันเป็นอย่างไรนะคะ อันแรกได้รับสินค้าและบริการที่มีมาตรฐานและก็มีประโยชน์นะคะ ต่อไปช่วยลดปัญหาด้านสินหนี้สินนะคะอ่าก็คือถ้าเรารู้จักใช้นะต้องดูรายรับนะดูรายรับเรา ว่ารายรับเราเท่าไหร่แล้วเราจ่ายไปเท่าไหร่นะอย่าให้รายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะถ้ารายจ่ายมากกว่ารายรับเราจะเป็นหนี้สินนะคะ ต่อไปได้รับสินค้าและบริการที่ปลอดภัยนะคะ ต่อไปช่วยประหยัด ช่วยประหยัดรายจ่ายของตนเองและครอบครัวนะ ต่อไปนี้เรามาดูนะทรัพยากรทรัพยากรเป็นอย่างไร ทรัพยากรก็คือสิ่งที่นำมาผลิตเป็นสินค้าและบริการต่างๆนะคะเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะคะ เอาทีนี้เรามาดูทรัพยากรการผลิตก็คือสิ่งที่เราเอาไปผลิตเป็นสินค้าและบริการนะคะเอามีอะไรบ้าง อ่าสิ่งที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการเนี่ย เราจำแนกออกเป็นสี่ประเภทนะคะได้แก่ที่ดินแรงงานทุนและก็ผู้ประกอบการนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าที่ดินแรงงานทุนและผู้ผู้ประกอบการเป็นอย่างไรนะคะ อ้าวแรงงานแรงงานนะคะแรงงานนี้เป็นทั้งแรงงานที่เป็นกำลังกายคือลงแรงลงไปนะคะและความคิดในการผลิตนะนี่คือแรงงานนะคะ ต่อไป ที่ดินที่ดินก็คือป่าไม้แร่นะคะป่าไม้แร่ธาตุแร่ธาตุนี้ก็อยู่ใต้ดินนะก็เป็นที่ดินนะคะ ต่อไปทุน ทุนก็คือเป็นเครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ทุน ใช้ทุนแรงนะคะในการผลิตเครื่องจักรต่างๆนะคะที่เราเอาเงินไปซื้อมาเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะเป็นทุนนะคะ ต่อไปผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการก็คือผู้นำที่ดินแรงงานและทุนมาผลิตสินค้าและบริการนะคะ อ้าวทีนี้เรามาดูนะคะหลักการและวิธีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอ้าวเป็นอย่างไรนะคะมาดู อ่า เราจะใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอันดับแรกเราต้องรู้จักการวางแผนการผลิตอย่างรอบคอบนะคะ และก็ต้องใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่านะคะเพราะว่าทรัพยากรนี้มีจำกัดนะคะเราต้องวางแผนอย่างรอบคอบและก็ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะในการผลิตสินค้าและบริการนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะและครั้งต่อไปเราจะมาพูดกันอีกว่ามีอะไรต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ